ขั้นตอนเริ่มต้นการเปลี่ยน อาร์มที่ซาเล้งนะครับ คลายโช้ค4ตัวออก หลังจากที่ถอดโช้คถอดยางออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปครับผม ตอนนี้ช่างกำลัง เอาอาร์มใหม่นะฮะ เป็นอาร์มโนวานะครับ เพื่อเทียบกับ ซาเล้ง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ยาย ทำไรนะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นหน้าช่างนะฮะเพราะว่าช่างอาย เดี๋ยว mark ตำแหน่งที่เขาคิดว่า จะวางอาร์มใหม่นะฮะ อาร์มนี้จะเป็นอาร์มโนวาเอสนะฮะ ปั๊บ ตัดเกียร์ตรงนี้ออกนะครับ ช่าง เรื่อยๆตำแหน่งที่เขาต้องการออกนะครับ เพ่งขาดเรียบร้อยนะฮะตำแหน่งที่ช่าง ต้องการนะครับผม ปั๊บเทียบอาร์มเข้าไป ตามดูต่อครับท่านครับ
บ่ละ400-500
ตรงนี้นะครับช่างใช้เหล็กฉากนะฮะ เชื่อม
400-500อย่างนี้เจ้าเสียผมรถ บ่ต้องไปเอาแท้เนาะเอาพอได้ก็ได้ดอก
มันคือพลอยแท้
โอ้ไปเยอะไปเฮ็ดแหงของมื้อนี้เขาบ่ให้เฮ็ดแหง
ต่อไปนะครับใช้อาร์มวางบน เหล็กฉากนะฮะเพื่อจะวาง แกนด้านหน้า ออกแต้มต่อนะฮะ เป็นงานเจาะที่เหล็กฉากนะครับ ออกมาจากงานสว่านนะครับก็ วางอาร์มนะฮะแล้วก็แกนที่ สว่าน เจาะรูที่เหล็กฉากนะครับ ช่างได้ตำแหน่งแน่นอนแล้วนะฮะก็ จะมาออก ที่แรกว่าจะเอากาวตาช้างติดไม่เอาครับก็เลยต้องออก เพราะกาวตาช้างไม่ใช่ <laughs> มุกผมนะครับ ได้ตำแหน่งแล้วอ้าว
เจ้าอยู่ว่า เจ้ายังมั่วไหม เวลาเห็นรถนี่มันมั่วอะไรเนี่ย
ใครก็จะเอากาวตาช้างติด ก็มีเป็นมุกเป็นอะไรประมาณนี้ ช่างตึงเขาไม่เห็นหน้านะครับ เขาอายฮะ
มีคนไปเบิ่งเจ้าอีหลี
คนติดตามผม 2,000 กว่าคนนะ
โอ้ เจ้าได้ รายได้เด้
จากการเข้าดูโฆษณา ถ้าเขาไม่ดูก็ไม่ได้ ท่านผู้ชมครับดูคลิปผมนี่อย่าข้ามโฆษณานะครับ
<laughs> ผมไม่ได้
เหลือการออกนะครับผม ปั๊บ เดี๋ยวตามกันอีกเรื่อยครับท่านครับ จุดการขายของช่างตึงนะฮะ ช่างตึงไม่ยอมไม่เห็นหน้านะก็คือการ วางเหล็กฉากนะฮะจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะฮะ แกนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม เหตุผลของเขาคือต้องการให้อาร์มนี่มีการ ดิ้นตัวในระหว่างที่รถเคลื่อนตัวออกไป เชื่อเขาครับผม ประกอบ ล้อนะฮะแล้วก็ เริ่มประกอบโช้คนะครับผม ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราเจอปัญหานะฮะเกี่ยวกับการ
เจอปัญหาดิเจ้า
ติดตั้งนะครับ
ต้องบอกเขาว่ามันเจอปัญหา
เพราะว่า โช้คนะฮะมันต่ำนี่เราก็จะเสริมเหล็กนะครับ ก็ที่เห็นนี่แหละครับผม ช่างก็
มุมเศร้า
เก่งมากนะฮะก็เป็น ประสบการณ์ของเขานะฮะต้องยอมรับนะครับผม ค่าแรงไม่แพงครับผม ตอนนี้นะครับหลังจากที่ช่าง เขาขึ้นแม่แรงนะฮะหาตำแหน่งที่ต้องการนะครับแล้วก็ออก เพื่อ จะยึดหูโช้คแบบนี้นะครับผม ยึดดีๆนะ <laughs> ลองตามดูนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นะฮะก็คงทำในลักษณะเช่นเดียวกันครับผม ก็คือ ต่อเหล็กเข้าไปนะครับ ได้ระดับประมาณนี้ครับผม เชื่อม เหล็กนะฮะที่ ต่อเข้ากับโช้คนะครับผม ฝั่งทางนี้นะฮะก็เชื่อมเช่นเดียวกันครับผม เชื่อมแข็งนะฮะตัวเหล็กฉากนะครับ ที่ตั้งแกนและอาร์มครับผม
เดียวเถอะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะฮะเปลี่ยนอาร์มก็ผิดตำแหน่ง ล้อนิดนึงฮะย้าย กันโคลนนะฮะ ก็คงจบนะครับข้อนี้
มาซ่านี่เว้ย ยังถอดยาก
ขั้นตอนนะฮะเอาแม่แรงลงนะครับ ช่างก็จะลองขับดู ว่าผ่านหรือเปล่า
นี่ถึงรถแล้ว
ช่างเทสดูนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่า มาแล้วครับรถคู่ตัวประจำตำแหน่งของผมหลังจากที่ช่างตึงลอง เป็นไงครับลูกพี่ผ่านไหม โอเคไหม ยกนิ้วหน่อยดิ ผ่านไหม
โอ้เคยอยู่
โอเคขอบคุณมากครับตึงครับขอบคุณผู้รับชมนะครับในการ ต่อนะฮะเติมอาร์มที่เราตั้งใจจะทำนะครับผมจากลากันเลยนะครับขอบพระคุณมากครับผมช่างตึงครับผมขอบพระคุณผู้รับชมครับท่านครับจากลาบ๊ายบาย